สวัสดีครับ ตอนนี้เราฝึกเรียน pole dance นะครับ ขาล้า
เรานั่งกันหมดแล้ว
พอหนูทำจริงๆแล้วรู้สึกว่าแบบมันหนักเนาะใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
Fly Me to the Moon นะคะ เป็น pole dance วันนี้
จะเป็นยังไงก็ทุกคนตามพวกเรามาเลย
Let's
go เราว้าวเลยใช่ไหม
แค่เห็นสองก็กลัวแล้ว
อ้าวไหนว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เราแค่เคยเห็นคนอื่นทำแล้วมันสวยมากใช่ แล้ววันนี้เราต้องมาลองกันเอง
มีกิจกรรมอะไรที่มันใกล้เคียงแบบนี้บ้างไหมเล่าให้ฟังหน่อย
คลาสเต้นที่ 4NOLOGUE ก็มีพวก jazz funk แบบสอนเรื่องทรงตัว
แล้วก็จะมีแบบยืดตัว
ใช่ยืดตัวได้
contemp ไงใช้อันนี้อยู่ปะ
อ๋อ
แต่อันนี้แบบว่ามีความเกี่ยวพันแบบ
ต้องใช้ skill การปีนป่ายก็เดี๋ยวพวกเราจะไปเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะคะ ก็รอดูกันได้เลยค่ะ
Let's go.
เราเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้ก็ ทำอะไรครับอันนี้
เช็ดเสาครับก่อนที่จะขึ้น เราต้องปล่อยให้แห้งก่อนไม่งั้นเดี๋ยวลื่น
มา
เช็ดเสาเราต้องมองกระจกด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ต้องมองด้วยเหรอ
ละเล่น
อ่ะเดี๋ยวเราเอาท่าแรกก่อน อันที่หนึ่งมาดูแบบนี้ดูนะค่ะว่ากลับมาจับเสาตรงช่วงหน้าอกดีค่ะเตะข้างขวา แล้วว่ายขาซ้ายออกก่อนเอาแค่นี้ก่อนจากนั้นเราจะค่อยๆเอาสะดือเนี่ยหันเข้าไปหาเสาเรื่อยๆว่ายขาซ้ายหนึ่งสองสามตอนนี้ปุ๊บหันปุ๊บขาซ้ายกับขาขวาอยู่ด้วยกัน แล้วก็กดขาข้างขวามา สมมติว่า slow motion โอเคอ่ะ ของวันไปวัน ดีหนึ่งสองสามเย้กลับมาจับเสามา step ขวามา ดี ซ้ายมา เออ อ่ะต่อเดี๋ยวเรามาดูสิ หลายรอบหยุดไม่ได้ด้วย เรียง ซ้ายกับขวาดีแล้วเปิดขาขวาออกเออแค่นี้พอ เออได้ ดี เออเสร็จมา เออ ไม่เป็นไรผิดก็ไม่เป็นไรเราน่ารัก เรา
ไม่เป็น
โอเค เตะส้นขาก้นไว้ขาซ้ายขาขวา แล้วว่ามือซ้ายออก เออกลับมาจับเสา ดีมาก
ดูเรากังวลนะเนี่ย
เล่นไม่เป็นเลยอ่ะตัวไม่ยืดเลย
ยังไงบ้างคะ pole dance ยากไหม
เกี่ยวไม่อยู่ มันต้องล็อกไว้ตลอดเวลาต้องฝึกวันแรกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครั้งแรก สู้ๆ
เออดีขึ้นเยอะเลยอ่ะดีค่ะคนจะออกไหวไหมลองดูก่อนเออโอเคโอเคได้ เก่งไว้นะไม่ปล่อยนะขาซ้ายขาขวาหนึ่งสองสาม ยกขาซ้ายขึ้นมา
ได้ไหม
เอางี้เอางี้อ่ะทำพร้อมครูโอเคมือขวาสูง
ไม่เป็นไรครั้งแรกเองไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ค่ะก่อนแป๊บนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่โอ๊ยเยอะนี่คือเก่งแล้วนี่เก่งแล้วนี่คือเก่งแล้ว
เอ็นดูเรา
เออ นั่นแหละโอเค โอเคกลับมาจับเสาเก็บขาสองข้าง ฮึบแล้วจะลงมา เอาอกติดนะตอนลงโอเค หนึ่ง สอง สามฮึบยกแอน ดีเก็บขาหนึ่งสองฮึบแล้วลง That's it แค่นี้โอเค เห็นป่ะ บอกว่าเก่งมากเลยนะ คือปกติอะเวลาเราสอนท่าที่เป็น First time อะเราจะสอนแค่ประมาณ2ท่า ตอนนี้เราจะมี4ท่าดังนั้นมันเยอะกว่าปกตินิดนึงแต่ครูว่าแบบเหมือนแบบเพลงมันมีรายละเอียดนิดนึงก็เลยคิดว่าอยากจะให้ลองใส่แต่ทีนี้เดี๋ยวคุยกันก่อนว่า สมมติถ้าถึงเวลาจริงมันมีตรงไหนที่ลืมหรือแบบทำไม่ได้ก็โอเคครูว่าแบบณจุดนั้นก็ไปตามเพลง ครูว่าทำได้ดีมากแล้วเอาประมาณนี้แหละ เก่งมากแล้ว เก่งมากแล้วโอเคค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
รู้สึกเป็นหัวเล็กน้อย
เสียวมาก เมื่อกี้เสียวมาก
แตกต่างจากที่เราเรียนพิลาทิสไหม
ต่างเพราะว่าอันนี้มันเหมือนแบบมันมีแรงต้องแบบโหนมากกว่าพิลาทิสมันเหมือนใช้คอเยอะกว่า ก็สนุกมาก
เป็นไงบ้างคะการเรียน pole dance วันนี้
ปล่อยให้เป็นแบบ คุณพริมมี่เลยค่ะ
คุณชาลีไม่สู้คุณพริมมี่หน่อยเลยเหรอ
หนูแอนหลัง
เป็นไงบ้าง
คือแบบสุดยอดมากแล้วก็คือแบบอันนี้เป็นครั้งแรกคือหนูเห็นเพื่อนๆในตามแบบโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยคือแบบเขาเล่นกันแล้วเขาดูเก่งมากพอมาลองจริงๆแล้วคือแบบ ทำกันไปได้ยังไงแบบทุกคนดูตัวเบามากแต่ว่าสนุกมากค่ะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี bXdO2 พาเรามาทำอะไรแบบนี้เพราะว่าถ้าเป็นส่วนตัวหนูก็คงแบบไม่คิดว่าทำถ้าเกิดเราไม่มี mission แบบนี้ตอนนี้เราทาหนูไม่มั่นใจว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ว่าเหมือนจะช่วยให้มือเราเหงื่อไม่ออกแล้วก็จะได้อยู่บนเสาได้นานๆ
สู้ทุกคนเป็นกำลังใจ ไม่ไหวแล้ว หมดแรงแล้ว
สวยงามมาก
3 4
I don't wanna miss you anymore. I don't wanna miss you anymore.
ดีมาก
<laughs>
เต็มตัวลง
No more ครั้งเดียวก็มากพอเสียใจมากพอ No more yeah.
วันนี้จะมาโหนให้ดูนะคะ รอดูเบื้องหลังได้เลย สวัสดีค่ะ อันนี้มี่นะคะกำลังมาดำเนินรายการ bXdO2 โอเค เราจะมาถามความรู้สึก impression แรกที่มาเรียนเป็นไงฮะ
ก็รู้สึกว่าเท้าถลอกนิดนึงฮะ
ช้ำด้วย
ช้ำเยอะเลย
สนุกไหมฮะ ถ้าตามรวมๆ
สนุกค่ะเพราะเราได้เล่นกับเพลงตัวเอง
เพลงอะไรน่ะ
Don't wanna miss
มาท่านต่อไปค่ะ
ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบสามารถเกาะอยู่บนเสาได้นานขนาดนี้ มันค่อนข้างแบบเหมือนใช้กำลังเยอะ ครูดูตัวเบาสุดๆ แต่ว่าพอหนูทำจริงๆแล้วรู้สึกว่าแบบ
มันหนักเนาะใช่ไหม
สนุกมากอยากมาอีก
มาบ่อยๆครูบอก วันนี้เป็นไงบ้างฮะรู้สึก
ได้ท้าทายตัวเองไปอีกระดับหนึ่ง แต่ตอนนี้คือขา
ขาล้า
เรานั่งกันหมดแล้ว
ไม่มีใครยืนแล้วตอนนี้ คนนี้นี่top form เลย เป็นไงบ้างครับ มาเต้น pole dance ครั้งแรก
สนุกมากถือว่าจริงๆ หนูไม่ค่อยเล่นอะไรผาดโผนแต่ว่าได้อยู่
ใช่ แล้วรู้สึกเป็นไงร่างกายตอนนี้ ความรู้สึก
เบา รู้สึก
เบาเลย
ปล่อยตัวปล่อยใจ
ปล่อยตัว
แล้วมีอาการแสบร้อนตรงหน้าขาเล็กน้อย
ปล่อยใจ ปรากฏว่า โอเคเดินลงไปดีเอมี่เป็นไงบ้างคะ อ๋อ ก็ประสบการณ์ครั้งแรกก็ไม่ไหวเท่าไหร่ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง สนุกไหมคะ ก็ตอนนี้สภาพร่างกายเป็นไงบ้างคะ ก็ปวดช้ำร้อนใน รู้สึกเหมือนโดนแผดเผาอ๋อ อย่างนี้นี่เอง ขอบคุณนะคะ ฉันเหนื่อยนะ อีกแล้ว
นี่เจอทางของเราแล้ว
หนูไปเล่นตลกดีกว่าแบบนึงนะ
ครูของเราน่ารักมากเลย
ขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณครูมากเลยค่ะวันนี้
ใช่
ใช่คุณครูฝากเลยค่ะ
ก็คือวันนี้ทุกคนแบบเก่งมากเลยอะภายในชั่วโมงคือแบบทำได้ขนาดนี้เก่งมาก
เย้
ก็ฝาก Fly Me to the Moon Pole Aerial Studio ด้วยนะคะ ที่อารีBTS อารีใกล้มากเลยค่ะ
ได้เลย
ก็มาเรียนกันได้นะคะ
เย้ เราเนี่ยจะเซลฟี่ เย้
เย้